แนะนำตัวหนูชื่อป็อกแป๊ก คลิปหาดูยากลิซ่าพูดภาษาไทย แนะนำตัวหนูชื่อป็อกแป๊กค่ะ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับสาวลิซ่าลลิษามโนบาลหรือที่รู้จักในนามของลิซ่าวง Blackpink เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังถึงเกาหลีและเป็นที่รู้จักในทั่วโลกนะครับ นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอจริงๆ ทั้งเต้นเก่งร้องเพลงเก่งถ่ายรูปก็สวยเรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับล่าสุดในอินสตาแกรมได้มีการแชร์คลิปของลิซ่า
หนูชื่อน้องป็อกเเป็กค่ะ หนูชื่อน้องป็อกเเป็กค่ะ
เมื่อนานมาแล้วนะครับที่เธอนั้นอายุตอน 12-13 ขวบเท่านั้นนะครับลิซ่าได้แนะนำตัวเป็นภาษาไทยพร้อมชื่อเดิมนั้นชื่อว่าป็อกแป๊กซึ่งในคลิปหลังจากที่ลิซ่าพูดจบนะครับเสียงกรี๊ดก็ดังขึ้นทันทีนะครับเรียกได้ว่าฮอตมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง